สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเค้กลาวามาฝากกันนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe
ขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้เนยนะคะ และก็ใช้แล้วก็น้ำตาลนะคะแล้วก็เอาทั้งสามอย่างนี้ตั้งไฟนะคะให้ใช้ไฟค่อนข้างเบานะคะไปถึงกลางจนเนยละลายหมดค่ะเอาลงค่ะแล้วรอให้มันเย็นสักครู่หนึ่งนะคะให้พออุ่นๆนะใส่ไข่แดงจำนวนสองฟองลงไปค่ะ คนนะคะไข่แดงกับเนยให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันหลังจากนั้น ร่อนแป้งเค้กใส่ลงไปนะคะถ้าไม่ร่อนเราร่อนแป้งเค้กที่เตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะคนนะคะจนนะคะไม่เป็นเม็ดเลยได้เนื้อลักษณะอย่างนี้ หลังจากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ และใส่ผงโกโก้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะให้ไม่เป็นเม็ดเลยและพักส่วนนี้ไว้เราไปเตรียมในส่วนของไข่ขาวกันค่ะ เราจะใช้ไข่ขาวแล้วก็น้ำมะนาวนะคะตีนะคะโดยสปีดสูงเลยค่ะ นะคะ จนตั้งยอดอ่อนๆอย่างนี้นะคะพอตั้งยอดเสร็จแล้วเราตีตัดด้วยสปีดต่ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำส่วนผสมทั้งสองอย่างมาเข้าด้วยกันค่ะโดยที่เราจะแบ่งไข่ขาวนะคะจำนวนสามครั้งค่ะเอามาใส่รวมผสมกันค่ะให้เป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ โดยที่เราจะหยอดใส่พิมพ์ที่เราต้องการเสร็จนะคะหลังจาก จากนั้นเอาไปตั้งไฟนะคะ ในหม้อที่เราเตรียมไว้ โดยที่เราจะต้องอบหม้อทิ้งไว้นะคะ ใช้ไฟปิดไว้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ปรุงด้วยเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ด้วยไฟต่ำค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ตั้งในหม้อ double นะคะ ที่ด้านล่างเป็นน้ำนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ คนส่วนผสมนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้แล้วค่ะ แล้วพักนะคะ ส่วนผสมนี้ไว้
เราก็ดูนะคะ มันสุกแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรานะคะ จะไปเจาะตรงกลางกันค่ะ เราเจาะลงตรงกลางนะคะ แล้วดึงออกมาในลักษณะนี้นะคะ ทุกอันค่ะ ทีนี้เราก็เทเลยนะคะ ค่อยๆเทนะคะเสร็จไปแล้วนะคะ สำหรับนะคะ เค้กลาวากันนะคะ เป็นแบบมินิเค้กกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความฟินกันเนาะ มาดูความฟินกันนะคะ ว่าจะฟินขนาดไหน เยอะมากนะคะ คือช็อกโกแลตตุ่มๆนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ นี่นะคะ ทีมงานเค้กหม้อแกงก็ลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้า เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ